หยุดนะบอย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นหมื่นเลยนะ แม่ ดูเสื้อแก้วสิคะ
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้ลูกแต่ตอนนี้รีบไปเอาใจผัวแกก่อนก็เดี๋ยวพอหายโกรธแล้วเราก็ขอเงินไปซื้อใหม่ไง ไป
กระดาษ มาแก้วป้อนนะ มาเร็ว
แก้ว แก้ว อยู่บ้านไหมเนี่ยแก้ว
อร่อยจังเลยนะคะแม่
จ้ะ
อ้าว บอย นี่ มาดูนี่เร็ว แก้วอะซื้อเสื้อมาใหม่นะ นี่ สวยไหมคะ
เสื้อใหม่เหรอ ได้
หยุดนะบอย คุณทำอะไรของคุณเนี่ย คุณรู้ไหมว่าเสื้อตัวเนี้ยเป็นหมื่นเลยนะ
ทำไมผมทำไม่ได้อะ ก็ไอ้เงินที่คุณเอาไปซื้อเนี่ยมันก็เงินผมทั้งนั้นน่ะ
พูดอย่างนี้กับเมียได้ยังไง เราเป็นผู้ชายก็มีหน้าที่เลี้ยงดูผู้หญิงสิ หืมเห็นหรือว่างกกับเมีย โอ๊ยตายตายหรือฉันเลือกลูกเขยผิดกันแน่เนี่ย
ผมต่างหากล่ะที่ต้องเป็นฝ่ายพูด ผมทำงานกลับมาเหนื่อยๆ กับข้าวเนี่ยยังไม่ได้เลยอะ น้ำสักแก้วยังไม่มีให้เลย บ้านก็ รกอย่างกับกองขยะ นี่เหรอครับแม่เมียที่ดี แก้ว คุณรีบทำความสะอาดเลยนะ ไม่งั้นไม่ต้องมาคุยกัน
อย่ากรีดลูกอย่ากรีด
แม่ ดูเสื้อแก้วสิคะ
เดี๋ยวค่อยซื้อใหม่ก็ได้ลูกแต่ตอนนี้รีบไปเอาใจผัวแกก่อนก็เดี๋ยวพอหายโกรธแล้วเราก็ขอเงินไปซื้อใหม่ไง ไป
กระดาษ
อะไรอะ
ข้าวเย็นไงคะ
ซื้อเขากินอีกแล้วเหรอ
แก้วขอโทษค่ะพอดีแก้วไปทำผมมาก็ไม่อยากให้หัวเหม็น อ่ะ คุณอย่าโกรธแก้วเลยนะเดี๋ยวแก้วอ่ะป้อนคุณเอง เขาบอกว่าเจ้าเนี้ยอร่อยมากๆเลยนะแล้วก็เป็นกะเพราที่คุณชอบด้วย มาแก้วป้อนนะ มาเร็ว อย่าโกรธแก้วเลยนะ บอย เงินที่บอยให้แก้วมา หมดแล้วนะคะ
อะไรอ่ะ ผมเพิ่งให้เมื่อ3 วันก่อนเองไม่ใช่เหรอ
ก็แก้วจะเอาไปซื้อเสื้อที่คุณฉีกของแก้วขาดอะค่ะ
พอแล้วแก้วผมไม่ให้แล้ว
ตอนคุณอะไปขอแก้ว คุณก็สัญญากับแม่ว่าคุณจะดูแลแก้วอย่างดี แล้วนี่อะไร แก้วมันขอเงินนิดๆหน่อยๆก็ไม่ให้
นิดหน่อยอะไรอ่ะแม่ ผมให้เงินแก้วเดือนละแสน พอแม่มาค้างด้วย แก้วก็ขอเพิ่มพิเศษอีก นี่ไม่คิดกันหน่อยเหรอว่าคุณสองคนใช้เงินเปลืองอ่ะ
บอยคะจะพูดจะจาอะไรอ่ะให้เกียรติแม่แก้วนิดนึงนะคะแม่แก้วอุตส่าห์มานอนค้างเป็นเพื่อนคุณลองคิดดูนะคะถ้าแม่คุณมานอนค้างแล้วแก้วพูดแบบนี้บ้างคุณจะรู้สึกยังไงคะ
อ่ะ อยากได้ใช่ไหม เอาไป อยากได้อะ เอาไปดิ เอาไปดิ แล้วก็ออกไปได้แล้วผมไม่อยากเห็นหน้าคุณทั้งคู่เลย โอ้ย เอ้าข้าวเช้าไม่มีเหรอ
โอ้ยแม่ ดูพระเอกคนนี้ดิหล่ออ่ะไม่ไหวเลยอ่ะแม่
อืมเดี๋ยวเล่นดีด้วย
ใช่อ่ะชอบมากๆเลย
แก้ว ข้าวเช้าล่ะ
โอ้ยพี่เงียบๆก่อนได้ไหมแก้วกำลังดูซีรีส์จนฟินอยู่เนี่ยไม่รู้เรื่องแล้ว แม่ดูสิ เป็นใครจะไหวขนาดเนี้ย
หล่อเนาะหล่อ
ใช่แม่ ฉันชอบมาก
อืม
น่ารักไม่ไหวแล้วอ่ะเกินปุยมุยอ่ะ
แก้วแก้วแม่หิวแล้วว่า
เอางี้ไหมคะแม่เราก็สั่งอะไรมากินกันเลยสิแม่อยากทานอะไรคะ
อะไรก็ได้อร่อยอร่อยอ่ะ
โอเค
จ้ะ
รอฉันแป๊บนะ
จ้ะ
ฉันน่ะกำลังฟินกับเขาไม่ไหวแล้วว่า คนอะไรน่ารักขนาดนี้
นี่คุณสั่งอาหารมาเหรอ ทำไมคุณไม่บอกผมอ่ะ นี่ผมไปเจียวไข่มาแล้วเนี่ย
ก็ดีอะสิคะแก้วไม่ได้สั่งมาเผื่อคุณก็คุณเคยบอกเองอะว่าไม่ชอบอาหารที่สั่งมาแก้วก็เลยไม่ได้สั่งมาเผื่อ
แม่ชักจะติดใจกรุงเทพซะแล้ว แม่ว่าจะอยู่อีกสัก3-4 เดือนนะ
ดีค่ะแม่แก้วเองก็จะได้ไม่เหงาด้วย
จ้ะ
ดีค่ะแม่
โอ้ย
แก้วเปิดดังๆหน่อยแม่ไม่ได้ยิน
ค่ะ
อ้าว
อ้าว ทำไมคุณทำแบบนี้คะ
นั่นสิ เขาคงไม่เห็นว่าเราดูอยู่หรอมั้งสงสัยสายตาคงมีปัญหา
ถ้าดูเสียงปกติไม่ได้เนี่ย ก็ไม่ต้องดูกันครับ ผมจะทำงานห้ามเสียงดัง
โอ๊ย เรื่องมาก คุณแม่คะ แก้วว่าเราไปดูในโรงหนังกันดีกว่าปล่อยให้บอยอยู่คนเดียวเนี่ยแหละ โอ๊ย เหนื่อยจังเลยค่ะแม่ เดินทั่วขนาดนี้ นี่มาอะไรกันคะบอย
ก็กระเป๋าเสื้อผ้าของคุณกับแม่คุณไง
แล้วมาทำอะไรคะ
ผมจัดเสื้อผ้าให้กับคุณแล้วก็แม่คุณเรียบร้อยแล้ว
และเราจะไปเที่ยวกันเหรอ
ครับจะว่างั้นก็ได้ครับ แต่ไปแค่แก้วกับคุณแม่สองคนนะครับ
เที่ยวไหนคะ
ก็กลับบ้านนอกของคุณไง
นี่หมายความว่ายังไง
ผมจะหย่ากับแก้ว
นี่คุณจะผิดสัญญาที่ให้ไว้กับแม่เหรอ
ผมขอโทษครับแม่ ผมไม่มีความสามารถมากพอที่จะดูแลลูกสาวแม่ได้ ผมขอลงโทษตัวเองด้วยการยกลูกสาวของคุณแม่คืนให้ นับตั้งแต่วันนี้
ไม่อะแก้วทำผิดอะไรคะ คุณช่วยบอกแก้วทีได้ไหม
เมียที่ไม่รู้จักหน้าที่ของตัวเอง เมียที่เอาแต่ใช้เงินฟุ่มเฟือย แล้วแทนที่แม่ยายจะอบรมตักเตือนสั่งสอน มายุยงส่งเสริมกัน แล้วคิดว่าผมจะเก็บไว้เทิดทูนเหรอครับ
ถ้าแกหย่าแล้วแกจะอยู่ได้เหรอ
ที่ผ่านมา ผมก็ดูแลตัวเองมาตลอด ลูกสาวแม่ ไม่เคยทำอะไรเลย ไม่มีเมียอย่างแก้วเนี่ยผมอยู่ได้ครับ อ้อ แล้วก็ไม่ต้องมาฟ้องร้องเพื่อที่จะแบ่งสมบัตินะครับ เพราะแค่ไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ย คุณกับลูกสาวใช้เงินผมไปเกือบ500,000ละ ต่อไปเนี้ย ก็เชิญไปหาเงินใช้เอง จะกี่แสนกี่ล้านเนี่ยเอาเลยตามสะดวก ส่วนพี่ พี่ก็ได้ใช้เงินที่ตัวเองหามาสักที
ไม่พี่ พี่ อย่าทำแบบนี้เลยนะ ฉันสัญญานะว่า ฉันจะใช้ให้ประหยัดกว่าเดิมอ่ะ นะพี่นะนะนะ นะพี่บอย บอย แม่ เราจะทำยังไงกันดีอะแม่
แม่ไม่รู้
แล้วเราจะไปอยู่ไหนกันอะแม่